ไม่จริงครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ซึ่งจะเอื้อประโยชน์ต่อกระบวนการทำงาน การใช้ชีวิตประจำวัน การติดต่อสื่อสาร หรือแม้กระทั่งเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ มีหลากหลายงานวิจัยที่บ่งบอกถึงผลกระทบเชิงลบ หรือผลเสียจากการใช้สื่อหน้าจอของเด็ก ต่อพัฒนาการและพฤติกรรมครับ ประเด็นแรกนะครับ การใช้สื่อหน้าจอเนี่ยจะสัมพันธ์กับพัฒนาการทางด้านภาษาที่ล่าช้าครับ เนื่องจากการใช้สื่อหน้าจอเป็นการสื่อสารทางเดียวครับทำให้เด็กไม่ได้พัฒนาทักษะการใช้ภาษาหรือการพูด นอกเหนือจากนี้การใช้สื่อหน้าจอยังลดระยะเวลาการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับเด็กครับ ซึ่งนั่นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เป็นโอกาสให้เด็กได้พัฒนาทั้งทักษะการใช้ภาษาและความเข้าใจภาษาครับ ประเด็นที่2นะครับ การใช้สื่อหน้าจอในเด็กเล็กจะมีข้อจำกัดอย่างมากครับ เนื่องจากในเด็กเล็กเขายังไม่สามารถแปลงข้อมูลสื่อ 2 มิติเป็น 3 มิติได้ครับทำให้การใช้สื่อหน้าจอในกลุ่มเด็กเล็กโดยที่อายุน้อยกว่า 3 ปี จะไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ และที่สำคัญครับในเด็กเล็กยังมีข้อจำกัดในเรื่องของความจำและความยืดหยุ่นทางความคิดครับทำให้เขาไม่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลจากสื่อหน้าจอมาใช้ในชีวิตจริงได้ ซึ่งจะแตกต่างจากการที่เด็กทำกิจกรรมร่วมกันกับพ่อแม่ ประสบการณ์ตรงนั้นเด็กสามารถเชื่อมโยงมาใช้ในชีวิตจริงได้มากกว่าครับ ประเด็นที่3นะครับ การใช้สื่อหน้าจอเนี่ยจะสัมพันธ์กับปัญหาพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อที่ล่าช้า โดยเฉพาะการใช้สื่อหน้าจอที่นานมากกว่า 2 ชั่วโมงครับ และที่สำคัญยังเพิ่มความเสี่ยงเรื่องโรคอ้วนด้วย เนื่องจากการใช้สื่อหน้าจอที่นาน จะลดระยะเวลาในการเล่นและการออกกำลังกายของเด็กครับ ประเด็นที่4นะครับ การใช้สื่อหน้าจอส่งผลกับปัญหาการนอนของเด็กครับ โดยเฉพาะการใช้สื่อหน้าจอในช่วงเย็นจนถึงช่วงก่อนเข้านอน จะสัมพันธ์กับปัญหาเรื่องของการนอนหลับยากและการตื่นบ่อยตอนกลางคืนครับ ประเด็นที่5นะครับ การใช้สื่อหน้าจอจะสัมพันธ์กับปัญหาทางด้านพฤติกรรมของเด็กครับ ไม่ว่าจะเป็นความก้าวร้าว การใช้ความรุนแรง ภาวะซึมเศร้าแล้วก็วิตกกังวล ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเนื้อหาที่เด็กได้ดูจากสื่อหน้าจอครับ ดังนั้นการที่พ่อแม่มีช่วงเวลาคุณภาพกับเด็กครับ ทำกิจกรรมร่วมกัน เล่นร่วมกัน จะส่งผลดีต่อพัฒนาการและพฤติกรรมของเด็ก มากกว่าการใช้สื่อหน้าจอผ่านสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตแน่นอนครับ